โคตรอภิมหากาพย์สี่ carry ฮะบ้าบอพูดเป็นเล่นใครมันจะหยิบ carry มาสี่ตัววะโอ้โอ Jesus ผม mage ผมป่าครับพี่ หนู roam ค่ะพี่ ส่วนหนู carry เต็มตัว โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วเราก็ดูทรง
ถึงเปิดมาแล้วแรกจะเสียเปรียบไปบ้างแต่มันก็ดึงคืนได้นะเว้ย
อย่า ได้โปรด ศักดิ์ศรีความเป็นแวนมันค้ำคอ
ถึงเส้นทางอุ้ย
โย
ถึงเส้นทางมันจะทุลักทุเลอยู่บ้างแต่พวกผมไหวผมไหวครับพี่
โอ้ยแข็งตัว ไปแล้วเว้ย
นี่ไงไปแล้วเว้ย
สับเกียร์หมาไว้ใจแวน
บอกไว้ก่อนเลยรูปเกมมันทุลักทุเลจั
โอ้ย
ดๆนี่ไงหนูอลิส นี่ไงหนูอลิสกูไปแล้วโว้ยมาไอ้สลิมเพื่อนกูตาย
และประเด็นคือทีมตรงข้ามมีบัตเตอร์ไฟด้วยนะ
และแน่นอนว่าเดี๋ยวเราไม่สู้แต่ถ้าหมาหมูพลังมิตรภาพแล้วเราสู้ตายเอมิลี่คิดว่าเฟี้ยวนักแหละโอ๊ยโอ๊ยเจ็บอยู่นะเนี่ยติดโอ้ แสบหนังเหลือเกิน
ชีวิตรันทดขนาดนี้พวกมึงก็ยังจะเลือกมาเนาะ carry สี่เนี่ย
เฮ้ยคนไทยหัวใจ carry ไม่รู้จักเหรอ
และในเมื่อตัวข้อหลังไม่มี
มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมนี่แหละ
เจ็บอลิสเจ็บเหลือเกิน
กูเหนื่อยใจเหนื่อยใจกับเสียงอลิส
และแน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีบัตเตอร์ไฟแต่อย่าคิดว่ากินหมูนะหนูเพราะพวกพี่นี่โคขุนชั้นเยี่ยมขอแค่ได้ยิงมาเหอะใครก็ได
มาแล้ววะ เตะ เตะ โอ้ย้
จะหนีไปไหนจ้าเวนเฮลซิง
แม่งเอ้ยซอยซะกูตาเหลือกเลย
ในเมื่อเราเล่น carry สี่เราต้องขยันเติมไฟกันใช่ไหมจ้าคลิกซี่
จะหนีไป อ๋อ แครี่สี่ก็ดีนะมีแต่พวกที่ไม่มีสมองเท่านั้นแหละที่หยิบมาเนี่ย
โอ้โห พูดแบบนี้กูนี่ขึ้นเลยแม่งก็ยิงแหวนทิ้งไปทีหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ปากแซบนักหน้าแม่เสือสาวก็ยัดหน้าไปหนึ่งที
โอ้ยัดเก่งดีดิก็เหมือนที่มึงยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตเขานั่นแหละ
มันด่าพวกคุณแต่คนดู
ด่ามึงนั่นแหละ
เขาคิดอะไรอยู่เดินแบบนั้นวะน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นชื่อว่าบัตเตอร์ไฟถ้าผมฆ่าเขาได้ทีมผมจะเล่นง่ายขึ้นเป็นโขเลย
เจ๊เอ๋
ตื่นแล้วแหละจ้าน้องสาวเหรอ แล้วพวกเองจะเว้นช่วงกันทำบ้าอะไรวะน่ะ
และใครมันจะไปคิดไปฝันว่าทีมโง่ๆแบบนี้จะมาถึงช่วงเดียวก็อดสเลเยอร์และขึ้นบ้านเขาได้อะมาสิวะโอ้
เฮ้ย เฮ้ยทาไม่ดีเว้ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หยี
คลิกซี่ปากแสบนักเหลือตายชัดค่ะอ้าวเฮ้ย
มาสิ มาสิ แข็งตัว
โอ้นิดเดียว แล้วก็ชนะแบบ easy
อีน่าเกลียดถึงชนะไปก็เท่านั้นแหละอย่าเพราะถึงยังไง มึงก็เป็นขี้แพ้ในชีวิตจริงนั่นแหละ
โอ้ยมึงก็ปากแซบเกิน
นี่ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นผู้หญิงมีปีกบินได้แล้วก็น้องกูสาวหมัดไปแล้ว